แม่ newclear หรรษาเคลื่อนไหวครั้งแรกถึงลูกสาวหลังยอมสละชีวิตคู่เลิกราอดีตสามีดีเจเพชรจ้าจากกรณีเมื่อวานนี้ทำเอาช็อกสะเทือนวงการเมื่อสาว newclear หรรษาประกาศเลิกสามีดีเจเพชรจ้าเหลือเพียงสถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้นโดยเธอนั้นขอเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรักอีกทั้งยืนยันว่าไม่ได้โกรธหรือเกลียดกันและไม่ได้มีเรื่องมือที่สามแน่นอนท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมที่ต่างพากันเสียดายความน่ารักและความอบอุ่นครอบครัวนี้และในเวลาต่อมาคุณพ่ออภิชาติเปิดใจครั้งแรกในฐานะพ่อหลังลูกสาว newclear หรรษาประกาศยุติความสัมพันธ์อดีตลูกเขยดีเจเพชรจ้าโดยงานนี้คุณพ่ออภิชาตินั้นก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมของตัวเองโดยคุณพ่อได้ระบุข้อความว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งผ่านมาให้ครอบครัวเราใครจะเรียกว่าความสัมพันธ์ของทั้งเพชรจ้ากับ newclear ว่าอย่างไรก็สุดแต่จะให้คำนิยามกันออกมาแต่สำหรับครอบครัวเราแล้วขอบอกว่าเรายังเป็นครอบครัวเดียวกันเรารักทั้งสองคนและไทก้าอีกหนึ่งคนหลานตัวน้อยเมื่อเดินทางมาถึงสุดทางสู้มาจนสุดทางเจอทางแยกก็ต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงทุกๆการตัดสินใจคือสิ่งที่เราต้องเคารพแม้ว่าอาจจะรู้สึกว่าทำใจลำบากขนาดเราอยู่นอกวงการเรายังรับรู้ได้แล้วเขาสองคนล่ะมันยากกว่าเราเป็นหลายเท่าตัวนับจากนี้ชีวิตต้องเดินหน้าทำชีวิตให้เหมือนนาฬิกาที่มีแต่เดินหน้าสู้กันต่อไปเริ่มใหม่กับหน้าที่และบทบาทใหม่ยังมีอะไรอีกเยอะที่จะต้องทำและหน้าที่พ่อแม่จะต้องรับผิดชอบส่วนครอบครัวเราในฐานะพ่อคนหนึ่งขอยืนยันคำเดิมพ่อจะเป็นกำแพงให้ลูกยามลูกอยากพิงเมื่อลูกเหนื่อยกำแพงให้ลูกเกาะยามลูกกำลังจะล้มกำแพงที่จะประคองไม่ให้ลูกล้มพ่อคนนี้อาจจะไม่ใช่พ่อที่ดีที่สุดแต่พ่อเป็นพ่อที่เลี้ยงลูกมาให้ดีที่สุดทั้ง newclear เพชรจ้ายังเป็นลูกที่ดีเหมือนเดิมไม่ว่าชีวิตมันจะเจออะไรที่มันหินหินอีกเยอะครอบครัวจะเป็นกำลังใจให้ทั้งสามคนตลอดไปแต่จริงทั้งคู่อาจจะเลือกเงียบๆไม่ต้องบอกอะไรกับใครแต่ทั้งคู่ออกมาบอกกับทุกคนเคยถามว่าเพราะอะไรเขาบอกว่าเขาจะไม่หักหลัง เอฟ ซี ถ้าเราไม่กล้าที่จะออกมายอมรับกับเรื่องแบบนี้และต่อไปใครจะเชื่อถือในตัวเราทั้งคู่จึงเลือกที่จะบอกขอบคุณอีกครั้งสำหรับ เอฟ ซี ที่อ่านจนจบและเข้าใจครับ แฮชแท็ก เข้าแล้วห้ามออกฝากไทก้าไว้กับ เอฟ ซี ด้วยนะครับแล้วมันจะผ่านไปยิ้มเข้าไว้และล่าสุดแม่ newclear หรรษาเคลื่อนไหวถึงลูกสาวหลังยอมสละชีวิตคู่เลิกราอดีตสามีดีเจเพชรจ้าโดยงานนี้คุณแม่ newclear หรรษาก็ได้โพสต์สตอรี่ผ่านอินสตาแกรมเป็นรูปภาพครอบครัวที่ถ่ายกับลูกๆที่มีสาว newclear อุ้มลัคนาเพื่อส่งกำลังใจให้ในวันที่เจอปัญหาชีวิตอีกทั้งยังได้โพสต์คลิปวิดีโอหลานชายตัวน้อยน้องไทก้าที่กำลังกินอาหารอย่างอร็ดอร่อยท่ามกลางชาวเน็ตที่ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจให้กับครอบครัวสาว newclear อีกมากมาย